แรงแล้ว พอ84ดึงผ้าดึงผ้าเอ้ยดึงถุง ลองลงไหม เทสความร้อนนะครับ แบบปิดหม้อน้ำไว้ก่อนให้มันร้อน ว่ามันจะลงไหม เท่าไหร่นาย เท่าไหร่ ฮะ81เริ่มลงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าลงมา77เนี่ยก็โอเค แต่รถจะใช้งานอยู่ที่ประมาณ83ถ้ารถปกติทำงานทั้งวันนะครับอันนี้ลองเร่งสุดเลย ฟอกลองปล่อยไว้แป๊บนึงปล่อย ฮะ ลงไปเรื่อย โอเคครับ ถือว่าผ่านแล้วความร้อนลงไปเรื่อยนะครับ เหลืออะไรเหลือเก็บรั่วแพ อ่ะปั๊มหนึ่ง ปั๊มหนึ่ง เดี๋ยวเก็บรั่วแพ โอเค อุณหภูมิเท่าไหร่78โอเค เทสความร้อนนะครับ